Y'all know my name, bitch. Y'all think I'm famous. Yo, this ridiculous, meticulous. Yeah, I'm ready and deeply dangerous. Yo, all about the dollar and dream no scheme. All about and call it me so mean. While I grind so hard that my shoes so free. Not a me, no arm, but I yo team, yo, give me the lighter show. Give me a mic and I'm plenty of line to go. Plenty of line, my road ball so hard, but I still got bounce. Troops on made for you whack ass sounds. Renegades, fucking.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเฮียโตอีกแล้วนะครับ วันนี้เฮียโตก็จะมาสอนเล่นบาคาร่าเล่นเกมบาคาร่านะเล่นยังไงให้บวกนะครับ ถ้าเสียขึ้นมาแล้วต้อง ทบแบบไหนถึงจะได้กำไรคืนนะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเฮียโตอีกแล้วนะ คนเหนือโต๊ะนะครับ วันนี้เฮียโตวันนี้ก็จะมา วันนี้ก็ขอเล่นเป็น SA แล้วกันครับ วันนี้ ไปที่ SA นะครับ วันนี้อยู่ที่ SA นะครับ เลือกห้องก่อนเลยดีกว่าครับ อันดับแรกนะครับ ไปที่ห้องหนึ่งนะครับ อยู่ที่ห้องหนึ่งนะ โอเค มาที่ห้องหนึ่งนะครับ ไม้แรกดูจากเขาไพ่แล้ว ให้ไปที่ player นะครับ ไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ ไปที่ เดี๋ยวเราลงไม้หน้า ถ้าเราดูเขาไพ่ก่อน ถ้าเป็น player ตาหน้าให้ลงแดงนะครับ เราดูเขาไพ่ก่อน ไม้แรกเราไม่ลงนะครับ เรารอตาที่สองไม้ที่สองดีกว่าครับ มาลุ้นกันครับ ว่าจะเป็น player หรือเปล่านะ โอ้โห อาจจะช้านิดนึงนะครับ ลุ้นสามใบนะครับ ลุ้นสามใบ สามใบมาว่ายังไงครับ โอเค เป็น banker ชนะนะ banker ชนะแบบนี้ ขอ banker อีกทีแล้วกันครับ ขอไป banker นะครับ ไป banker นะ ขอไปที่ banker นะครับ เพราะว่า ดูจากสถิติทางซ้ายทางขวามือนะครับ โอกาสที่ จะเป็นแดง 80-90% เลยนะ 80-90% นะว่าจะเป็น แดงนะครับ แล้วก็ดูจากเขาไพ่รองนะ โอเคครับ แล้วก็สถิติทางล่างสุดนะ ที่ผมวงไว้นะ โอกาสที่จะต่อมาก็ 80-90 นะ มาลุ้นกันครับ หน้าแรกจะเป็นยังไงครับ หน้าแรกจะสวยหรูหรือเปล่า โอ้ player มาเป็นป๊อกเก้านะ เอ้ย ไม่ใช่บอร์ดนี่หว่า โอ้โห บอร์ดเฉยเลย ลุ้นใบสามครับ ใบสามว่าไง โอ้เสมอครับ ไม้สองเสมอนะครับ เสมอนะไม้นี้เสมอนะครับ เสมอมาแบบนี้ ขอยืนแดงนะครับ ขอไปที่แดงนะไม้นี้ยังยืนอยู่ที่แดงนะครับ ไปที่แดงนะครับ ย้ำไปที่แดงก่อนนะครับ เพราะว่ากราฟยังไม่เปลี่ยนนะเขาไพ่ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ค่อยๆเล่นนะครับบาคาร่านะใครอยากให้ผมนำเล่น add มาได้เลยนะ LINE add ข้างบนนะ KK16 นะครับ ย้ำว่า KK16 นะ มาดูกันครับ ไม้นี้จะสวยหรูหรือเปล่านะ ขึ้นอยู่ที่น้องคนนี้แจกนะครับ เขาไพ่ 80-90% นะว่ามันจะเป็นแดงนะครับ มาดูกันครับ ค่อยๆเล่นนะครับบาคาร่า มีได้มีเสียนะครับ เสียแล้วต้องไปในทิศทางไหนก็ดูผมนะครับ โอเค 7 7มาแล้วครับ ของเราต้องมากกว่า 7 นะครับ โอเคครับ ไม้แรกบวกมานะครับ บวกมานะครับ ไม้ที่2บวกมานะครับ ทุนหลักร้อยนะครับ บวกมา บวกมาแบบนี้ เป็นแดงแบบนี้ <coughs> ขอย้ำแดงอีกหน่อยแล้วกันครับ ขอไปแดงนะครับ ไม้นี้ ขอไปแดงนะครับ ผมยืนอยู่แดงนะ ผมยัง กราฟยังไม่เปลี่ยนนะครับ ผมยังมั่นใจว่ายังเป็นแดงอยู่นะครับ 80-90% เลยนะ ใครอยากให้ผมนำเล่นหรือว่าอยากได้ทริคดีๆ add ไลน์ add มาได้เลยนะ KK16 บนนี้นะครับ หรือว่าติดตามผมได้ทางช่อง YouTube นะครับเฮียโตนะ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมนะครับ เรามาดูครับ หน้าแรกจะสวยหรือเปล่านะ มาดูกันครับ หน้าแรกจะสวยหรือเปล่า หน้าแรกมาเป็นยังไงครับ หน้าแรกมา โอ้โห หน้าแรกรอก่อนครับ โอเคครับ บวกมานะครับ ไม้นี้ ไม้ที่2 ไม้ที่3 ไม้แรกเสมอนะ ไม้ที่3ก็บวกมานะครับ บวกมา บวกมาแบบนี้ ก็ยังขอเป็นแดงอยู่นะครับ ขอเป็นแดงอยู่แล้วกันครับ โอ้โห ยังเป็นแดงอยู่นะ 80-90 นะ ผมขอไปเปลี่ยนแนวครับไปเป็น player นะครับ ผมขอไปเป็น player นะครับ ไม้นี้นะ ไม้นี้ไปเป็น player 80-90 นะครับ ดูจากมันขึ้นแถวใหม่นะที่ผมวงไว้นะ ตัว T นี่ตัวเสมอนะ โอกาสที่จะเป็นน้ำเงิน เห็นไหมแดงน้ำเงิน แดงน้ำเงิน แดงน้ำเงิน แล้วก็ แดง 80-90 นะ แต่ผมคิดว่าน่าจะขัดเป็นน้ำเงินแล้วนะ มาดูกันครับ โอ้โห ลุ้นครับ ใบสามมาว่ายังไงครับ โอเคครับ สวยหรูครับ 4 โอ้โห เป็นแดงครับ ลบไม้หนึ่งนะครับ ไม้นี้ ถ้าลบมาเราทบไปเลยนะครับ ลบมาเราทบไปนะครับ เราทบไป เราจะทบไปแนวทางไหน ขอทบไปเป็นน้ำเงินนะครับ ขอทบไปเป็นน้ำเงินนะไม้นี้ 400 นะ ขอทบไป ขอยังยืนอยู่ที่น้ำเงินนะ ผมทบไปนะ เสมอ1 ลบ 1นะ แล้วก็บวกมา2นะครับ มาดูกันครับ ไม้นี้จะสวยหรูหรือเปล่านะ ขึ้นอยู่ที่น้องคนนี้แจกแล้วนะครับ ใครอยากให้ผมนำเล่น add มาได้เลยนะ KK16 นะครับ trick ดีๆผมมีเท่าไหร่ผมถ่ายทอดให้หมดเลยนะ ประสบการณ์ดีๆที่ผมมีอยู่นะครับ มาดูกันครับว่า player 80-90% นะ มาดูหน้าแรกครับว่าสวยหรูหรือเปล่านะ โอเค ยืนที่4นะครับ ของแดงเป็นไรครับ ดูกันครับ โอเค มาใบที่3มาว่ายังไงครับ ใบที่3โอ้โห ขอให้เป็นกงเข้าเขาครับ กงหรือเปล่า เสมอนะครับ เสมออีกแล้วครับ ไม้ที่5เสมออีกแล้ว เสมอมาแบบนี้ไม่เสียหายนะครับ เสมอแบบนี้ก็ยังยืนอยู่ที่แดง เอ้ยยังยืนอยู่ที่น้ำเงินนะครับ ผมขอไปที่น้ำเงินนะครับ ไปน้ำเงินเบาๆนะครับ โอเคครับ ไปที่น้ำเงินนะ ไปที่ player นะครับ ค่อยๆเล่นนะครับบาคาร่า ใจร้อนไม่ได้เลยนะ อ่านเขาไพ่ให้แตกนะ เห็นไหมที่มันเป็นมังกรมาแดงยาวแบบนี้เลยนะ 1 2 3 4 แล้วก็เสมอนะ ผมคิดว่าแดงน่าจะหมดอยู่แค่นี้แล้วนะครับ น่าเป็นน้ำเงินต่อแล้วนะครับ กราฟน่าเปลี่ยนไปเป็นฝั่งน้ำเงินแล้วนะ 80-90% เลยนะครับ เรามาดูกัน 80-90 นะ ว่าสวยหรูแค่ไหนนะครับ มาครับ ขึ้นอยู่ที่น้องคนนี้แจกแล้วนะ โอเค ยืนที่6สวยครับ ของแดงมาว่ายังไง แดง3แดงลุ้นไปที่3นะครับ ขอให้เป็นกงนะครับ กงเข้านะครับ ต่ำกว่า ขอให้ต่ำกว่า6นะครับ โอเค โอ้โห มังกรยาวแบบนี้ มังกรยาวแบบนี้ โอ้ย ต้องแดงอีกรอบนึงแล้วกันครับ ไม้นี้ขอไปแดงแล้วกันครับ ขอสลับฝั่งนะครับ ขอไปแดงนะครับ ไม้นี้ ไม้ที่6นะครับ ไม้ที่7ละ เสมอ2นะ เสมอ2ดูดิว่าจะเป็นแดงยิงยาวหรือเปล่านะ แดงยิงยาวหรือเปล่านะ มาดูกันว่าแดงยิงยาวหรือเปล่านะ <coughs> แดงหรือเปล่า น้องครับแจกสวยๆเลยนะครับ น้องแจกไพ่สวยๆเลยนะ หน้าแรกมาเป็นไรครับ หน้าแรกมา ขอให้มีแต้มนะครับ8หรือ9ยิ่งดีนะ banker แดงนะครับ banker แดง โอ player มา3ครับ โอเค ลุ้นใบ3นะ player ว่ายังไง โอเคครับแบง player แค่5แต้มนะครับ ของเรามีแต้มไหม โอเคครับ บวกมานะครับ ไม้นี้บวกมาเป็นแดงนะครับ บวกมาแบบนี้ ผมก็ยังคิดว่าน่าจะเป็นแดงอยู่นะครับ ขอดูเขาไพ่รองหน่อยครับโอ้แดงแดงแดงมาอย่างนี้ ขอแดงอีกตาแล้วกันครับ ไม่เสียหายนะครับ ขอแดงไปอีกตาแล้วกันครับไม้นี้ไม่เสียหายนะครับ ขอแดงไปอีกทีครับไม่เสียหายนะไปแดงแดงมังกรแบบนี้ไม่เสียหายนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นแดงหรือเปล่านะ 80-90% นะไม้ที่8นะครับ เราก็กำไรอยู่นะจากบาคาร่านะครับเรากำไรอยู่นะครับ <coughs> มาดูกัน ไม้นี้จะสวยหรูหรือเปล่านะครับขึ้นอยู่ที่เจ๊คนนี้แจกนะขึ้นอยู่ที่น้องคนนี้นะครับ ถ้าน้องคนนี้เปิดไพ่สวยแล้วก็มีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับจากเขาไพ่ด้วย77โอเค ของเราเป็นไรครับ ใบ3เข้ามาเป็นไรกงโอเคเป็นกงครับ กงมาขอให้มากขอเป็น5ครับ5 5หรือเปล่าครับโอ้โหเป็น player นะลบมานะครับวันนี้ก็ได้กำไรก็หอมปากหอมคอแล้วนะครับ มาดูไม้สุดท้ายครับไม้สุดท้ายขอย้ำไปที่ banker แล้วกันครับ ไม้สุดท้ายนะ ไม้สุดท้าย ไปที่ banker นะ ไม้สุดท้ายนะครับ ไม้สุดท้ายใครที่เข้ามาแล้วทาง YouTube ที่ติดตามผมอยู่อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้ผมนะครับแล้วก็ฝากเพจทาง Facebook ด้วยนะครับ KK16 กับ King16 นะครับแล้วก็ อยากให้ผมนำเล่นก็ add มาได้เลย LINE แอดข้างบนนะครับ KK16 นะ <coughs> แล้วก็อยากได้สูตรที่พัฒนามาแล้วด้วยระบบ AI ผมจัดให้ได้เลยนะ แอดมาอย่างเดียวนะ LINE แอดที่อยู่ข้างบนนะครับ มาสุดท้ายแล้วกันครับ ก็บวกมาหน่อยๆนะครับพันหน่อยๆ player เป็นไรครับ โอเคโอ้โหเสมอ เสมอบางแบบนี้ขออีกตาครับ ค้างคาครับเท่ากับเป็นไม้ที่10นะขอมาค้างคาแบบนี้เมื่อกี้เสมอมายัดแดงไปอีกนะครับ ขอยัดแดงนะเพราะเขาไพ่ไม่เปลี่ยนนะ ไม้นี้ขอไปที่แดงแล้วกันครับ ไม้นี้นะขอไปที่แดงนะ เพราะว่าที่ผมวงไว้เขาไพ่หลักนะโอกาสที่จะเป็น banker ก็สูงนะครับ 80-90 นะ โอ้โหเรามาดูกันครับ <coughs> ว่าไม้สุดท้ายไม่เสียหายนะเพราะว่ากำไรเราได้มาแล้วนะ มาลุ้นกันครับไม้สุดท้ายแล้ว เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ อ้าวหน้าแรกมาเป็นยังไงครับ player มา player ยังไงครับ player เท่าไหร่ครับ โอ้โห6โอ้ย7โกงเข้าเขา โอเคเสมออีกแล้วครับ โอ้โหเสมอแบบนี้ไม้ค้างคาครับ ไม้ค้างคาแบบนี้เสมอ ขอไปแดงแล้วกันครับไม้นี้ไม้ ขอไปแดงยังยืนอยู่ที่แดงนะครับ ขอไปที่แดงนะครับ โอ้โห จะไม้สุดท้าย ไม้สุดท้ายได้ไหมเนี่ย เสมอมา2ตาแล้วครับ ขอเป็นไม้สุดท้ายของผมแล้วกันครับ ขอให้เป็น banker นะครับ 80-90% เลยนะ ใครอยากให้ผมนำเล่น add มาได้นะ KK16 นะครับ หรือ ขึ้นอยู่ที่น้องคนนี้จริงๆนะครับ คนแจกไพ่นะ เขาไพ่เราก็ 80-90% นะ มาดูกันครับ หน้านี้จะเป็นยังไงครับ มาจะสวยหรูหรือเปล่า player มาเป็นอะไรครับ player สีครับ ของเราต้องมากกว่า ขอให้เป็นแต้มครับ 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 โอ้โห banker นะครับ ไม้นี้บวกมานะครับ ไม้ 1,000 นะครับ บวกมานะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ก็ใครที่อยากให้ผมนำเล่นก็ add ไลน์แอดข้างบนเลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้ผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ทุกคนนะ มือใหม่ทุกคนนะ ไว้เจอกันใหม่